จากในคลิปก่อนหน้านี้ครับเพื่อนๆก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าเมื่อวานเนี่ยผมกับคุณเนาวรัตน์แล้วก็ลูกชายไปถวายเทียนจิตรลดาเทียนพรรษาที่ วัดสะแกนะครับ กลับมาวันนี้ก็เลยมานั่งดูงาน นึก ขึ้นได้ว่าผมได้ทำงานไว้ชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นนี้แหละครับ เป็นตะกรุดที่หลวงปู่ท่านทำไว้แล้วก็ทันท่านด้วยนะครับ ตะกรุด ชิ้นนี้ 38 ปีแล้วครับ ทำไว้เมื่อปี 2529 ทันหลวงปู่นะครับ เพราะว่า หลวงปู่มรณภาพปี 2533 ครับ ตะกรุดนี้ถือว่าอยู่ในยุคสมัยหลวงปู่เลยครับ ด้วยความซนในคืนนี้ผมเลยลองมานั่งส่องดูนะครับ นี่ละอัดกรอบอัดเลี่ยมกันน้ำแล้วนะครับ ผมมานั่งส่องดูเนี่ย พบปรากฏการณ์พิเศษครับ เดี๋ยวผมจะนำกล้องส่องให้ดูนะครับ เห็นรอยจานหลวงปู่ไหมครับ เนี่ยครับเป็นรอยจานเป็นสัญลักษณ์เป็นจานมือเห็นไหมครับ จานด้วยมือ และที่สำคัญก็คือ ลองสังเกตตรงนี้นะครับ นี่เราอัดพลาสติกไว้แล้วนะครับ นี่อยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ มีพระธาตุขึ้น เต็มตะกรุดเลยครับ เป็นเกล็ดสีขาวๆคล้ายๆ ที่เราเคยได้ดูกันแล้วที่ขึ้นใน องค์พระ ผงจักรพรรดิหลวงปู่ทวดนะครับ แต่นี่ขึ้นในเนื้อตะกรุด ขึ้นที่ผิวตะกรุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่อยู่ด้านในนะครับ ถือว่า อัศจรรย์มากๆเลยครับ เป็นเกล็ดขาวๆตรงที่หลวงปู่จานนี่จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ไหมครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ชัดเลยครับ องค์นี้ครับเห็นไหมครับ จะตั้งขึ้นมา พระธาตุทุกองค์จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ตั้งขึ้นมาจาก ตะกรุดนะครับโอ้โหถือว่า อัศจรรย์ครับค่ำคืนนี้ครับ ตะกรุดองค์นี้ถือว่าล้ำค่ามากๆนะครับ ผมดีไซน์อะไรใส่เข้าไปบ้างก็เป็นลายร้อยล้านพันตำลึง ด้านบนก็จะเป็น ดอกบัวเพื่อบูชาธรรมนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลายดอกบัว และตรงนี้จะเป็น สัญลักษณ์ของธรรมจักรนั่นเองครับ อัศจรรย์ครับ งานชิ้นนี้อัศจรรย์มากและที่สำคัญก็คือ ทันหลวงปู่ครับ เพราะว่า ตะกรุดองค์นี้นี่ 38 ปีแล้วครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณเหลือเกินครับ ขอบพระคุณครับ